สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปชมดอกไม้ที่เราเห็นกันทั่วไป เรารู้จักไหมคะว่าชื่ออะไรบ้าง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ติดตามได้จากช่อง YouTube Sister Journey นะคะ กุหลาบพุกามสีแสดค่ะ กุหลาบพุกาม บานแล้วค่ะ บานแล้ว รอมาหลายวัน ใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆดอกต้อยติ่งค่ะ เคยไหมคะตอนเด็กๆเอาเม็ดมันไปแช่น้ำ แล้วมันก็จะแตกกระเด็นออกมาค่ะ สนุกมาก ในคลิปจะสังเกตเห็นว่ามีแมลงตัวน้อยเข้าไปอยู่ด้านในของดอกด้วยนะคะ เป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันดอกเล็กๆน่ารักแบบนี้ มีชื่อว่าบุษบาริมทาง หรือเบญจรงค์ห้าสี ถ่ายตอนเช้านะคะ จะได้ยินเสียงนกร้องด้วยดอกค่อนข้างเล็กนะคะ มือจะสั่นๆหน่อยค่ะ ตอนถ่ายกว่าจะโค้ดให้มันชัดได้นะคะช้องนางสีม่วงเข้ม ส่วนที่ติดกันเป็นหลอดมีสีเหลือง ตัดกันอย่างสวยงามเลยค่ะ ฟังเสียงนกร้องกับดอกช้องนางสีม่วงเข้มค่ะดอกรำเพยค่ะ ตอนถ่ายมีแมลงบินมาเกาะพอดีเลยค่ะธรรมชาติแต่งเติมสีสันให้กับดอกไม้ สวยงามมากค่ะไว้เราจะมาทำคลิปดอกไม้สวยๆให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กด Subscribe เพื่อติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ช่อง Sister Journey ขอบคุณค่ะ